พ่อบอกพ่อไม่ให้เข้าบ้าน พ่อบอกเข้ามาเข้ามา แต่พ่อปิดประตูแล้วนะ พ่อว่างี้ เรื่องเล่าในวังจากเพจ เราย่นเวิลด์ประเทศไทย ท่ามกลางความร้อนระอุจากความขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้านตามแนวชายแดน ได้เกิดกระแสไวรัลทางสื่อสังคมออนไลน์ ตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายน 2568 หลังมีการเผยแพร่จดหมายเปิดผนึกที่ระบุเขียนโดย คุณอ้วน จุฑาวัฒน์ และคุณอิน วัชรวี วิวัชรวงศ์ สองพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่โหยหาความรักความเมตตาจากทูลกระหม่อมพ่อ ว่าด้วยโอกาสการขอกลับสู่แผ่นดินเกิดอีกครั้ง หากย้อนกลับไปเมื่อเดือนมกราคม 2568 ที่ผ่านมา คุณอ้น วัชเรศร ได้พาคุณอ้วนและคุณอิน ผู้เป็นพี่ชายและน้องชาย เดินทางมาเยือนประเทศไทยครั้งแรกในรอบกว่า 30 ปี หลังย้ายไปพำนักกับหม่อมมารดา ที่แยกทางกับทูลกระหม่อมพ่ออย่างไม่สวยงาม อย่างไรก็ตาม ในจดหมายเปิดผนึกได้ระบุว่า เหล่าอดีตท่านชาย ถูกเจ้าหน้าที่ห้ามไม่ให้เข้าใกล้เขตพระราชฐาน รวมทั้งวัดพระศรีรัตนศาสดาราม รวมทั้งมีให้อัปเดตความเคลื่อนไหวต่อสาธารณชน อีกทั้งมีการแอบติดตามจนถึงวันที่เดินทางกลับสหรัฐอเมริกาอีกด้วย จดหมายเปิดผนึกที่เผยแพร่ผ่านเพจ Facebook ส่วนตัว ที่เพิ่งสร้างเพียงไม่นานนั้น ได้เกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์เซ็งแซ่และข้อกังขา เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวที่แท้จริงของเหล่าอดีตท่านชาย ซึ่งอันที่จริงแล้วไม่ใช่เรื่องใหม่อะไร เพราะเป็นที่กังขามานานแล้ว โดยเฉพาะกับคุณอ้น ที่มีบทบาทมากที่สุด จากที่เคยเดินสายโชว์ตัวสร้างเรตติ้งไม่หยุดหย่อน อีกทั้งได้รับการปฏิบัติใกล้เคียงกับความเป็นเจ้านาย จนถูกนักวิชาการผู้รักสถาบันชื่อดัง ปรามาสและตราหน้า ว่าเป็นท่านชายกำมะลอ ยังไม่รวมถึงเรื่องส่วนตัวอย่างเรื่องครอบครัว และสถานภาพทางการเงินที่เคยถูกขุดคุ้ยออกมาด้วย คุณอ้น ถือเป็นตัวเปิดเพื่อเสี้ยวนาทีที่ยิ่งใหญ่ ให้ได้จดจำไว้นานเท่านาน เพื่อไขว่คว้าดวงนั้นที่ฝันอยากจะเป็น และเปิดทางให้เหล่าพี่น้องได้กลับบ้านด้วย ทำให้ประชาชนลุ้นกันว่า สายสัมพันธ์พ่อลูกจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือไม่ แต่จนแล้วจนเล่าก็ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น สอดคล้องกับโพสต์จดหมายของอดีตท่านชายที่ได้ระบุว่า ได้ส่งหนังสือขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตแล้วแต่ไม่มีการตอบกลับมาใดๆทำให้ปฏิเสธไม่ได้ว่า ขณะนี้เป็นช่วงมรสุมบนเส้นทางแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง เพราะนอกจากจะถูกวิจารณ์ถึงการปรากฏตัวอันชวนอีหลักอีเหลือแล้วนั้น คุณอ้นยังโดนหางเลขจากผู้ติดตามคนสนิท ที่ถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับการครอบครองอาวุธผิดกฎหมาย อีกทั้งยังต้องสงสัยว่าพัวพันในหลายคดี ทำให้ถูกมองว่า แต่ละคนรายล้อมคุณอ้นนั้นดีๆทั้งนั้น อาจเป็นสาเหตุที่ต้องออกบวชปีกวิเวกทันด่วน เพื่อมิให้เป็นที่ต้องมลทินมัวหมอง กระทั่งสุดท้าย คุณอ้นถูก mentor ตัดสินในห้องดำว่า สุดท้ายแล้ว คุณไม่ใช่ The Face ค่ะ การที่คุณอ้นงานเข้าเช่นนี้ ประกอบกับการที่พี่ชายและน้องชาย ถูกห้ามไม่ให้เข้าประเทศ ทำให้ถูกอนุมานได้ว่า คุณอ้วนและคุณอินก็โดนหางเลขจากคุณอ้นไปด้วยเช่นกัน การที่สุดท้ายแล้วถูกขับออกจากประเทศ และการถูกบังคับให้ลดบทบาทจากโลกสาธารณะ ทำให้กระแสพ่อไม่รักโอไม่เลี้ยง ก็เป็นที่โจษจันกล่าวขานเรื่อยมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และการที่สามพี่น้องกำลังตกระกำลำบากอยู่นั้น ยังมีอีกคนหนึ่งในหมู่พี่น้อง4คน นั่นก็คือคุณอ่องจักรีวัฒน์ ที่ดูเหมือนจะไม่ได้รับผลกระทบใดๆขณะอยู่ในประเทศไทย ก็ได้ดำเนินชีวิตตามปกติ โดยมิได้ฉายสปอตไลท์ให้ตัวเองโดดเด่นเหมือนพี่ชาย ด้วยเหตุนี้ ทำให้เกิดข้อสงสัยต่อประเด็นที่ว่า แตกหักในหมู่พี่น้องขึ้นมา เนื่องจากมีหลายสิ่งบ่งบอกถึงดราม่าภายในพี่น้อง ตั้งแต่มีการโพสต์ภาพถ่ายรวมกันของพี่น้องหลายครั้งโดยไม่มีคุณอ่อง ซึ่งในเพจส่วนตัวก็ไม่มีคุณอ่องร่วมเฟรมภาพเช่นกัน อย่างไรก็ตาม แม้คุณอ่องจะหลุดจากวังวนพี่น้องอลเวง และดำรงตนอย่างเงียบๆแต่สุดท้ายก็ไม่อาจรอดพ้นโดนหางเลขจากพี่ชาย และยอมรับชะตากรรมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทั้งหมดทั้งมวลจึงเป็นประเด็นถกเถียงและฮือฮา กับความกังขาและไม่ชัดเจนในเหล่าพระหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์ ที่ยังไม่มีโอกาสหวนคืนร่วมชายคาพระบารมีเสียที จากที่เหล่าอดีตท่านชายได้กล่าวว่า ทูลกระหม่อมพ่อเคยรับสั่งว่า กลับเมื่อไหร่ก็ได้ แต่พอถึงเวลาจริงกลับถูกห้ามไม่ให้เข้าประเทศ ทำให้ถูกตีความเรื่องความสัมพันธ์พ่อและลูกอันขมขื่น หลังจากที่ส่งแยกทางกับหม่อมมารดา เหล่าผู้สนับสนุนอดีตท่านชายยังคงหวังเล็กๆหวังลึกๆแม้จะมีเพียง 0.05 หรือ 1% ก็ตาม ที่จะได้เห็นทั้งสี่พี่น้อง กลับสู่ใต้ร่มชายคามหาเศวตฉัตรอีกครั้ง แม้จะอีกนานเพียงใดก็ตาม ขณะที่กลุ่มคนที่ไม่พิสมัยในตัวอดีตท่านชาย ทั้งกลุ่มคนที่จงรักภักดี หรือไม่นิยมในสถาบันพระมหากษัตริย์ อยากให้มาทางไหนไปทางนั้นเสียที อย่างไรก็ดี หากเมื่อท่านชายไม่ท้อ คนรอก็ไม่ทิ้ง แม้สถานการณ์ทางการเมืองในประเทศจะร้อนระอุแค่ไหน ความเป็นไปด้วยความคาราคาซังของเหล่าอดีตท่านชาย ที่แม้จะถูกเขี่ยจากทางเดินสู่ฝันแล้ว แต่อาจจะยังมีเรื่องราวให้นอนไม่หลับ และเป็นที่ติดตามกันต่อไป เรื่องราวทั้งหมดที่ได้กล่าวมาข้างต้นนี้ ได้อ้างอิงมาจากเพจ Royal World ประเทศไทย และสำหรับเรื่องราวที่ได้กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดนี้ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากท่านผู้ชมท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ และขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบ หากไม่เป็นการเสียเวลาฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครอบครัวคนอ่านข่าวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ